สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการถอดชิป ของตัว บอร์ด ซึ่งตัวชิป มันจะเป็นหน้าตา IC 8 ขา ส่วนในการถอดนะครับ เราจะใช้ ไขควง แบน ในการงัด ซึ่งเราจะค่อยๆงัด ทีละฝั่ง เมื่องัดออกมาแล้ว เราก็ดึงออกมาได้เลย หน้าตาของตัวซ็อกเก็ตจะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนในฝั่งตัวชิปจะเป็นอย่างนี้ ส่วนเวลาใส่ ให้เราดูสังเกตที่ตรง มันจะมีรอยบาก รอยบากนะครับ กับตัวที่บอร์ดก็จะมีรอยบากเหมือนกัน ให้ใส่ให้ตรงกัน เราก็จะดูว่า ขามันลงดีไหม จากนั้นก็ กดให้มันลง ครับผม